สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะ คุณยายจะพามาทำความสะอาดหิ้งพระนะคะ จะเริ่มจากตรงไหนก่อน <laughs> อันนี้แจกันตั้งแต่วันพระค่ะ จะเอาลงก่อน เอาถุงมาให้ยาย เอาทิ้ง ทำความสะอาดหิ้งพระสาธุเสสังมังคลายาจา มีพวงมาลัย ทำความสะอาด นานแล้วไม่ได้ทำ อันนี้น้ำมนต์เอามาจากคำชะโนด เริ่มจากไหนดี ดอกบัว เอาลงมาข้างล่างก่อน โอ้พระเยอะมาก อันนี้พระเครื่องนะคะ เยอะมาก ว้าย ร่วง อันนี้หลวงปู่ชอบค่ะ ทั้งหมดเลย เป็นพระเครื่องหลวงปู่ชอบ จังหวัดเลยค่ะ อันนี้ไปทำบุญทอดพระป่าเป็นกรรมการ แล้วก็เขาจะให้เป็นพระมาค่ะ เป็นพวกนี้มาทั้งหมด ยายจะเก็บไว้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะนานๆก็มาทำความสะอาดทีถ้ามีเวลาว่าง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ สารีริกธาตุ สารีริกธาตุ อันนี้จะเป็น อืม จะเก็บทำความสะอาดนะคะวันนี้ โอ้ยรกจัง อันนี้ก็จะเป็นของ อันนี้เส้นผม บวชลูกชาย ก็จะเอาใส่ ใบบัวห่อไว้อย่างนี้ค่ะ เก็บไว้ อันนี้เป็นกาฝาก กาฝากมะยมนะคะ อันนี้จะเป็นพระ ตั้งแต่พ่อยังมีชีวิตอยู่ แล้วแกเก็บไว้ แล้วแกเสียชีวิตไปแล้วไม่มีใครเก็บยายก็เลยเก็บไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นหลายสิบปีแล้ว อยู่ในนี้ค่ะ เป็นผ้า แกจะห่อผ้าค่ะ ผ้าเช็ดหน้าไว้อย่างนี้ค่ะ เก็บไว้สาธุ คิดถึงพูดถึงแล้วก็คิดถึงแก แล้วจานนี้ทุกอย่างใครไปทางไหนมาเขาก็มีอะไรเขาก็มาให้ ก็เลยจะเก็บไว้แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสร้อย เก็บไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นประคำของหลวงปู่ม้านะคะ ที่ วัดอะไรเนาะลืมแล้ว อยู่ที่เชียงใหม่อะค่ะ ของหลวงปู่ม้าค่ะ อันนี้จะเคารพ บูชาค่ะ หลวงตาม้า จะลงมาก่อนนะคะ แล้วก็จะทำความสะอาดทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ จะทำนานนานมาก กว่าจะได้ ขึ้นมาทำข้างบน ฝักคูณค่ะ เงินทอง เวลาฝังลูกนิมิตจะเอามา เยอะมาก เยอะมากค่ะ แต่ต้องทำความสะอาดนานมากกว่าจะเสร็จ ทำด้วยกันนี่แหละ ทำไปเรื่อยๆ มีหลานเฝ้าอยู่วันนี้ นี่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ นี่ค่ะ มีหลวงปู่ทวด
อ้าว หมดเนื้อ หมดเนื้อ หมดเนื้อ
เช็ดไงทำความสะอาดไงลูก
อ่ะ
เจ็บเข่า
อ่ะไหน
ทำสะอาดมันสกปรก สกปรกเดี๋ยวหนูนั่งดูการ์ตูน ยายใส่แมสก่อนฝุ่นเยอะ อืม หลวงปู่แหวน ไม่เป็นไรนะคะ คือขอขมาแล้วนะคะ ถึงจะทำความสะอาด ก็มีขอขมาท่านแล้วค่ะ ทำความสะอาดให้ท่านสะอาด อยู่ในห้องนอนของยายเอง อันนี้ อันนี้ก็เขาเอามาให้ค่ะ ยายก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไร เหมือนกัน ทุกองค์ขอขมาแล้วนะคะ ถึงทำความสะอาด อันนี้หลวงพ่อโสธรค่ะ เพื่อนไปเที่ยววัดหลวงพ่อโสธรเขาบูชามาให้ค่ะ ก็เห็นว่ายายชอบสะสม สวยมาก เขียวมรกต หลวงพ่อโสธรนะคะ เขาเห็นชอบสะสมเขาก็เลยมาให้ นางกวัก กวักเงินกวักทองกวักกวักทรัพย์ วันพระทีก็มาบูชาดอกไม้น้ำดื่มสะอาดผลไม้ อืม สวยค่ะ นางกวัก กวักเงินกวักทองกวักทรัพย์นะคะ ทรัพย์สินเงินทอง เอ้ย นี่พ่อรอห้า ทุกอย่างขอขมาหมดแล้วนะคะ นี่เสด็จพ่อรอห้าสวยมากค่ะ เสด็จพ่อรอห้านะคะ สวยค่ะ เอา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 
ดูสิดูดีไหม อ้าวแม็กซ์ดูสิเราเจอเจ้าของสำรับตุ๊กตาหิมะแล้ว
เจ๋งดีว่าไหมครับ
ของฉันดีกว่า
ของนายมันเล็กเกินไป
พอเถอะหยุดทะเลาะกันสักทีพวกนายผิดหมดเลย ของกลมยาวที่ฉันพูดถึงคือแครอทไง
อ๋อแครอทนี่เองผมรู้ว่าอยู่ไหน
ขอฉันไปด้วยสิ
อืม ทำไมอยู่ข้างในก็มีแต่ฝุ่น
เจ็บชะมัดเลย นี่ แครอทนี่นะ
ทุกคนหายไปไหนกัน เดี๋ยวฉันจะแบบนี้ให้ตุ๊กตาหิมะนะ
มีหลายองค์ มีอยู่สามองค์ ปู่ทวด พระเครื่องไปไหนหมดเนาะ
เจอแครอทสัก
นี่
ใช่ไปใส่กันเถอะ
นี่เป็นแบบเหรียญนะคะ เยอะมาก นี่เป็นแบบเหรียญ
ตุ๊กตาหิมะหายไปแล้ว ไม่นะกำลังตรงไปที่บ้านแม็กซ์
เดี๋ยวยายทำความสะอาดก่อนนะคะ เหลืออีกเยอะอีกนานค่ะ เพราะว่ามันจะนานเกินกว่าจะเสร็จนะคะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ เอาหลวงพ่อสวยๆ หลวงพ่อโสธรให้ดูนะคะ สวยงามค่ะ เขียวมรกตค่ะ หลวงพ่อโสธร นี้ สมเด็จพ่อนเรศวรมหาราชนะคะ สวยค่ะ คลิปนี้ยายฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายทำความสะอาดให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะนานเกิน มันจะนานเกินค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยนะคะ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกคนที่มาชมคลิปของยายนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งที่แข็งแรง แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอบคุณค่ะ